กฐินทานทั่วไปสมัยนี้ ล้วนแต่มีคุณค่ามหาศาล พร้อมไปด้วยปัจจัยไทยทาน ส่วนเงินนั้นบำรุงวัดพัฒนา กฐินนั้นดีเด่นเป็นประโยชน์ เพราะปรากฏสร้างวัดศาสนา วัดเจริญทั่วกันทุกวันมา จากศรัทธากฐินน่ายินดี ครับก็ขออนุโมทนาเจ้าภาพนะครับ ซึ่งเมื่อสักครู่นี้ ท่านเจ้าอาวาสวัดมะทายได้กล่าวนะครับ ตามที่คณะเจ้าภาพได้รวบรวมปัจจัยนะครับ กับผมขอกล่าวอีกครั้งหนึ่งนะครับ ขออนุโมทนาสาธุนะครับ กับคณะเจ้าภาพทอดกฐินนำโดยคุณบุญเรืองพิบาลชนและบุตรธิดาครอบครัวรวมถึงประธานร่วมทุกท่านนะครับ ซึ่งได้ยอดกฐินทั้งสิ้นนะครับ 1,885,670 บาท 1,885,670 บาท 1885670 นะครับ ในจำนวนนี้นะครับได้แยกบำรุงเพื่อการศึกษา 40,000 บาท บำรุงสงฆ์อาพาธ 40,000 บาท ถวายพระอาจารย์เจ้าอาวาสองค์ครองกฐิน 5,000 บาท คงเหลือบำรุงอารามทั้งสิ้นนะครับ 1,800,670 บาท 1,800,670 บาทนะครับ 1800670 1800670 นะครับ ก็ขอกราบอนุโมทนาพิธีการกฐินที่วัดมะทาย ประจำปีพุทธศักราช 2566 นะครับ อนุโมทนาบุญกุศลทุกทุกท่าน